สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมนำ พระปลอมเป็นพระเก๊นะครับ เป็นพระเนื้อว่าน ของวัดฉลองภูเก็ตก็ จะเป็น พ่อท่านเจ้าวัดนะครับ ก็นำมาให้เพื่อนๆชมกันดูว่าถ้าเจอแบบนี้ เจอเนื้อแบบนี้อย่าเช่าเด็ดขาดนะครับ เนื้อโซนนี้ไม่มีนะครับ ก็มีเก๊นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นเนื้อนี้ไม่มีหลวงพ่อเจ้าวัดปี 2511 ถึงปี 2512 นะครับ ก็ จะมีชุดพร้อมกล่องเป็นกล่องใหญ่ก็มี แล้วก็เป็นแยกจำหน่ายก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้เนื้อแบบนี้ ลักษณะตัดแบบนี้นะครับ เข้าใจไว้เลยนะครับว่าเก๊นะครับ เนื้อโซนนี้ไม่มี เพราะท่านเจ้าวัดพิมพ์นี้นี่ก็ จะมีด้วยกัน2พิมพ์ คือจะมีพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้ นะครับ องค์นี้เป็นองค์แท้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเนื้อกัน นะครับ เนื้อนี่ก็จะมีโซนนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นพ่อท่านเจ้าวัดเนี่ย ส่วนที่จะเป็นเนื้อว่านผสมยาหรือจะมีเศษ ทองคำหรือทองคำเปลวเนี่ยก็จะมีเห็นอยู่บ้าง บางองค์เนื้อก็จะออก ทางว่านยาชัดเจนก็คือ จะมี เม็ดยาเนื้อเม็ดยาที่บดนะครับ แล้วก็จะมี ทองคำเปลวให้เราเห็นมีอยู่บ้างก็มี เพื่อนๆดูให้ดีนะครับ รุ่นนี้มีเก เนื้อว่านนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาด นะครับ ก็จะมีด้วยกัน2พิมพ์ เดี๋ยวผมหยิบให้เพื่อนๆดูก่อน เพราะท่านเจ้าวัดปี 2511 นะครับ จะมีด้วยกัน2พิมพ์ นะครับ ก็คือจะมีพิมพ์ สามเหลี่ยม และก็จะมีพิมพ์สี่เหลี่ยม องค์ซ้ายมือคือเป็นองค์ที่แท้ องค์ขวามือเป็นองค์ที่เก๊ นะครับ เพื่อนๆไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดนะครับ มีนะครับ ผมบอกได้เลย นะครับ องค์หนึ่งเมื่อก่อนสวยๆ คมๆ หน้าตาชัดๆ ก็ เกือบ1,000 บาท แต่ปัจจุบันก็ ถ้าซื้อหากันสภาพสวยๆ หน้าตาคมๆ ยันชัดๆ ก็ประมาณไม่เกิน500 บาทครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่าพระดีพิธีใหญ่นะครับ ก็เมื่อก่อนก็จะมีเป็นกล่องผมก็เคยมีนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นแยกนะครับ แยกก็เป็นพิมพ์สามเหลี่ยม พ่อท่านเจ้าวัดฉลองเนี่ย เรามาดูยันด้านหลัง นะ มาดูยันและ คำว่าหลวงพ่อเจ้าวัดนะครับ ก็เป็น พระคู่วัดฉลองมาแต่ดั้งเดิมนะครับ ก็เป็น ชาวบ้านก็เรียกว่าหลวงพ่อเจ้าวัด เนื้อต้องเป็นเนื้อโซนนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าโซนอื่นเนี่ย อาจจะฉ่ำกว่านี้นะครับ มีเม็ดยงเม็ดยาอะไรแล้วแต่ มีเศษเปลวทองคำอะไรก็แล้วแต่ แต่เนื้อต้องเนื้อโซนนี้นะครับ ไม่ใช่เนื้อโซนแบบที่ผมหยิบให้ดูเนี่ย จะต้องเป็นแบบนี้ เพื่อนๆจำเนื้อกันไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าเกมีเยอะเด็กโดนกันมามากนะครับ ผมเองก็ยังเคยโดนสี่เหลี่ยมนะ สมาธิเล็ก นะครับ ส่วนมากนี่ก็ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์สามเหลี่ยมใหญ่อะไรพวกนี้ก็จะมี เนื้อผสมน้ำผึ้งก็จะถูกมอดหรือถูกแมงกินไปบ้างบางส่วน ก็จะมีพิมพ์เล็บมือ พิมพ์สี่เหลี่ยมเล็กนั่งถือพัดพิมพ์สี่เหลี่ยมใหญ่พิมพ์เล็บมือนะครับ พิมพ์สมาธิเล็ก นะครับ <coughs> พิมพ์สมาธิใหญ่ เรามาดูเนื้อด้านข้างกัน ถ้าพบถ้าเจอแบบนี้ไม่แห้งแบบนี้นะ อย่าเช่าเด็ดขาดเปียกๆฉ่ำๆแบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้ ลองดูนะครับเนี่ยเนื้อแท้จะต้องเป็นอย่างนี้มีรอยปาด เราดูคำว่าหลวงพ่อ จำตัวหนังสือ ให้ดี มีความแห้งมีความคม ตัวอักษรคำว่าหลวงพ่อแช่มนะครับ แต่ละพิมพ์ก็อาจจะแตกต่างไป บางทีคำว่าหลวงพ่อแช่มกลับกันก็มียันกลับก็มี นะครับแต่ต้องเป็นเนื้อโซนนี้ ถ้าเนื้อแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ผมให้ดูเนื้อก่อน เนี่ยเนื้อแบบนี้ เนื้อเปียกๆฉ่ำๆแบบนี้ นี่ไม่ได้มีมวลสารอะไรเลยครับเนี่ย นะครับเป็นเนื้อออกสีอิฐมอน นะครับ ถ้าเพื่อนๆพบเพื่อนๆเจออย่าเช่าเด็ดขาด เก๊นะครับองค์ที่ผมถืออยู่เก๊เป็นพระเก๊ นะลองดู ถ้าพบถ้าเจอ อย่าเช่าเด็ดขาดนะครับ หลวงพ่อแช่ม เนื้อว่านก็เป็นเนื้อว่านยา นะครับผสมก็จะมีมวลสาร นะครับว่านยา ผสมด้วย นะครับ ขี้ผึ้งหรือน้ำผึ้งนะครับก็เลยทำให้พระพิมพ์นี้ส่วนมากเนี่ย องค์ไหนที่จะเนื้อฉ่ำๆนะ คล้ายๆเลกเกอร์เคลือบเนี่ยก็คือจะมี น้ำผึ้งหรือขี้ผึ้ง นะครับ คลุมอยู่ทั้งองค์ก็มีนะครับเพื่อนๆ บางองค์ที่รอดพ้นจากแมงกัด นะครับก็จะสวย แต่บางองค์ที่ มีทองคำเปลวเศษทองคำเปลวมีว่านยาเม็ดดำๆต่างๆก็มี นะครับเพื่อนๆดูให้ดีสำหรับหลวงพ่อเจ้าวัดเนื้อว่าน นะเทียบให้ดูกันแล้วนะครับ ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดถ้าจะเช่า ให้ดูเนื้อโซนนี้เป็นหลักนะครับเพื่อนๆลองดูกันอีก นิดหนึ่งนะครับ เนื้อโซนนี้เป็นหลักเลย นะครับ ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดเก๊ดีครับ คนไม่เจอ ไม่เคยเจอโดนแน่นอนครับเพื่อนๆโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอให้ข้ามไป